สบายดีสบายดีทุกคนเนาะหลังจากที่เราเลาะเข้าวัดพระแก้วแล้วเราก็สิมาท่าเรือท่าช้างแล้วก็สิไปวัดอรุณต่อเนาะจ้า
พี่น้องกำลังสิเบิ่งอันนี้เนาะสิไปอันนี้อยู่เลยสิไปวัดอรุณ
กำลัง เรากำลังดูอยู่ว่า
อืม
จาก
ท่าช้างไปวัดอรุณข้ามท่าหนึ่งเหรอ
ร่มเกล้า ร่มเกล้าไปวัดอรุณนี่ สายสีนี้กับสายสีนี้ไปได้
อืม
แสดงว่าเราขึ้น
พี่น้องไปปากเกร็ดก็ได้ทางนี้นะ
อืม
น่า
我一上来就有点晕了。
คือคือรถอันไฟฟ้าลงใต้ดิน
เปลี่ยนจาก
มาลงเรือเลย
จากทาง ลงเรือได้วันนี้เด้อ
แม่น้ำเจ้าพระยาเราจะไปปากเกร็ดก็ได้โอ้ฮะไปได้นะพี่น้องขึ้นเรือได้ค่ะสองฝั่งเจ้าพระยาขี่เรือไปเนาะ
เปลี่ยนจากทางบกมาทางน้ำ แต่ละมือเปลี่ยนไปทางบก
อืมถึงแล้วถึงแล้วค่ะอืม อันนี้ก็สิเป็น ท่าเรือ วัดอรุณวราราม ปลานี่ไง ป่าพี่น้อง นี่ก็เป็นเหือ ปลาสวาย
แดดกลับมาแล้วเนาะ
มันสะท้อนแสงอ่ะ อยู่มุมนี้นะ
พอไปยืนได้ไหมฮะ สอนกันนั่นแหละ
อันนี้ก็คือวัดอรุณ วู้ นก
ยุ่มหัวตรงอ่ะ
บอกเสียว พี่น้องอันนี้ก็มาหอแล้วเนาะวัดอรุณ อ่ะนางจัดดูวันเนี่ย ย่างได้อยู่วันเนี่ย
ได้ได้
อาจารย์ยังไหนย่างเนาะ พี่น้องตอนนี้ก็มาหอดแล้วเนาะเขาก็ย่างจนเซ่ ตรงใต้ดินขึ้นวิธีเอสลงเรือพี่น้องแล้วก็มาพอวัดอรุณตอนนี้เนาะพี่น้อง บรรยากาศก็พอดีแบบพอดีเลาะหั่นเด้สามสี่โมงเนาะถ้ามาตอนแดดๆก็สิแดดโพดเด้ตอนนี้ก็แบบ เศร้าแหลเป็นได้ความรู้สึกตอน
ฮะ สบาย
สบาย
สบาย <laughs> นก
ถ้าพี่น้องก็สิประมาณนี้เฮาก็สิเก็บภาพบรรยากาศในการสิถ่ายรูปไปให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ
เอาแบบความจำเต็มเลยไปบอลใส่กัน
เราก็จัดเต็มเลยเนาะ
คุ้มค่ายเด้อ
มาพี่น้อง ก็สิเป็นวัดอรุณ ขึ้นไปบ่ เออเขาจะไม่เห็นเศร้าได้ เขาจะไม่เห็นเศร้าได้
เจ้า
อ้าวว่าซั่นแหละ เนาะ บรรยากาศตอนนี้ก็ เขาจะใช้ชีวิตแต่ค่อยงานเนาะซั่นแหละป้าสิพาไปใส่น่ะ บ่บ่
ก็เจ้าหุ่นงามฮักฮักฮัก หุ่นทำบ่งามก็เจ้า
อ้าวเขาจะบอกว่าไก่งามย้อนคนคนงามย้อนแตงว่าซั่น
แล้วเราคือลำ
โอ้ อันนั้นเหรอคะ
ลำเล็ก
นะ ท่าเรือวัดอรุณ ราชสะวออะไรเหรอวรารามเออ
วัดอรุณราชวราราม
อรุณ เรือด่วนเจ้าพระยาห้าสิบปี โอ้ มันหัวแล้วค่ะ ซะแหลนเลยเริ่มพลังงานมัน มันโยก็แบบเป็นแบบวินวิน ง่ายด่วนข้างหลังอาจจะเป็นวัดอรุณนะคะพี่น้อง สิว่า
เป็นบ่ทายหยัง
แล่นได้นี่
พี่น้องตอนนี้เฮาก็ยังอยู่วัดอรุณเนาะเฮาก็สินั่งเซาเมื่อยก่อนเพราะเฮาเลาะมาตั้งแต่สนามหลวงเข้าวัดพระแก้วแล้วก็คือ อันแล้วก็นั่งเรือเนาะแบบทั้งรถทั้งเรือมาหมดแล้วเนาะพี่น้อง ยังแต่ทั้งเครื่องบินเนาะ <laughs> แล้วเฮาก็สิพาอันนี้ เลาะอันนี้แหละแต่ว่าส่วนสาวแหล่ขึ้นไปเพิ่นว่าเพิ่นเมื่อยเนาะพี่น้องเฮาก็จะเห็นแต่ภาพประมาณนี้แหละบ่ไหวแล้ว
ตอนมากกันย่างบันไดไปจ้างบันไดดอกบันไดเนี่ย
ยกทัพ <laughs> บันไดเลื่อนอุโมงค์ลงมาแล้วเนาะจ้า
ขึ้นบกลงน้ำดำดิน
เสียงก็เริ่มบ่มีแล้วพลังงานก็เริ่มแบบถดหน่อยถอยลงแล้วเด้อถ้าบ่ดังก็สิไปเร่งเสียงเอาเนาะพี่น้อง ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าถ้าชม อี พี ต่อไปว่าสิไปไสเนาะ แต่ว่าก็คืออยากไปเกือบครบเนาะที่ว่าสถานที่แบบเออที่ดังๆอะนะพี่น้อง <laughs> ก็เอาไว้ส่ำนี้นะจ้า
เหลือแต่ทะเลเท่านั้นแหละว่าแล้วก็
ถ้าแหละว่าเหลือแต่ทะเลเนาะพี่น้อง
นั่นแหละ
ผู้คนคือมาหลายแท้
นี่เนาะหลังจาก อันพาเลาะชมวัดอรุณแล้วเราก็มาขึ้นเรือต่อเราสิไปอันนั้นเนาะพี่น้องไปขึ้นเรือไปกินข้าวหั้นเด้แล้วก็สิล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยากลางคืนเนาะจ้ะ
นะคะพี่น้องตอนนี้เนาะ ค่ะ สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า ระวังด้วยค่ะระวังเวลามันกระแทก ลุยลุย กำลังเปิดไฟเจ้าพระยา ระวังเด้อโทรศัพท์เธอ
เมื่อกี้สะพานพระปิ่นเกล้าอันนี้สะพานพระรามแปดแต่ว่าเดี๋ยวเขาอยู่ทางเรือเดี๋ยวเขาจะมีบรรยายให้
ฮะ
ตอนเขากินข้าว
<laughs> อันนี้คืออีหยัง ผมชื่อ อ้าสวยงาม แปด ค่ะ ริมแม่น้ำเทเวศ ฮอดท่าเรือเทเวศแล้วเด้อค่ะ
กับไม่ใช่เหลืองมากก็ต้องมาทางบก มาทางทางรถเดี๋ยว ถ้าว่าเรือ
คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะทุกคนเนาะมื้อนี้ก็พามาขี่เรือมาเลาะชมวัดอรุณนะจ๊ะก็แบบงามหลายเนาะจ๊ะทุกคนแต่ว่าบ่ได้ขึ้นไปเทิงเนาะเพราะว่าเราเมื่อยล้าก่อนเนาะจ้าแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ DREAM ตลอดมาเด้อจ้าบ๊ายบายเด้อ